เก็บเร็วเก็บเร็วลัก
ไปยงมากระตาน้ำหนู
โอ้มาแล้วครับมาแล้ว หวานเอาก่อนหวานเอาก่อน
ตื่นเต้นนะลุงเมา
แมนโอ้ยมันขึ้นมาเป็น ทางรถ10 ล้อเนาะ
มันขึ้นไปวิเลยนะสอน
เนี่ยสูคือปล่อยไว้บัดนี้เอ้า เนาะ
มันไปยังบ่ทันอันนั้นอยู่
เดี๋ยวหาเบิ่งก่อน
ลักมาเก็บป่าเร็ว
ยังบ่เก็บรถตัวไทยคลิป
บ่
ยังยันเขาเห็นอีก ยังอยากอายยังบ่อยากเข้ากล้อง
เอา สั้นออกสั้นออก
ไอ้น้องที่เก็บ
อุ้ย
ทั้งพุ่นก็ทั้งพุ่นทั้งพี่เห็นจับอยู่
มันบ่ทันเบรกซ้ำ บ่
โอ้สมพ่อยังออกควัน มันจะบังไฟ
มาเด้อขวัญพอบ่อนเอ้ย โอ้ย
ครั้งแรกโดนหามาตั้งแต่4 โมง
บ่น่าอันนั้นเลย บ่น่าให้พี่สอโยะเลย ตามต่อมันนำตูดเด้เมื่อกี้นี่ มันบ่สั้นสุดอยู่เด้
มันบ่ทัน มันบ่ถือเต็มฝูงอีหลีอีหลอพุ่นมันยังไหลออก
มันสุดแล้วเชียวกูนี่
บ่เสียออก
บ่เฮาเห็นมันไปอยู่ในตีน
บ่เอากระตาไปใส่เอากระตาไปใส่ครับ
ใส่กระตาเลย
อ่ะบ่เป็นหยังเออใส่กระตาเลยนี่เฮ็ดจังซั่นมันก็หลุดแล้ว
เบียร์ก็ว่าทั้งผีก็ลงไปที่ไทย
แหโตน่ะนะ
อีพอเอ้ยเมื่อกี้
โอ้ โอ้แหมันเหลียว
บ่อย่าว่าฝูงเดียวเถอะครับเอ้ยใจเย็นพี่สอเอ้ยเดี๋ยวได้กันทุกคน
เออ
เออมันขึ้นมาลักษณะนี้แล้วป้าขึ้น
บ่แม่นปลาลง
ป้าขึ้นมาเป็นฝูงป่ะนี่
อืม <laughs> ตัวใหญ่คนก็ได้
ปลากลุ่มครับ ไข่ออกหมดแล้ว โอ้ดีใจน้ำแหเพิ่น โอ้เดี๋ยวเบายงสุดรอนี่ครับ
นี่แหละ
เดินทางมาไกล อ๋อ
เดินจาก
แต่เสียดายอย่างหนึ่งคือผมตีอย่างหนึ่งคือมันได้ลงสองนี่คือเต็มคือกันนะครับสองแห
เดินจากไผ่แค่มาฮอดห่วย
แต่ได้ลงสองแหนี่เต็มสองแหแท้เลยครับ แต่ว่าจังหวะมันจับแหบ่ทันเนาะโอ้
โตข้างหลังมันออก ขึ้นยังบ่ทันผลน่ะมันออกไปผลอสอมันจับแหยัง
จับแล้ว
มันลวง นี่ก็เอา
คนว่ามันไหลขึ้น
2 โลก็เอาไปก่อน
ถุง
นี่แหละ
บ่ใส่ไว้ก่อน <laughs> เออเดี๋ยวผมถ่ายคลิปไปเรื่อยๆก่อนก็ให้พี่น้องแซมซ้ายแม่ป่าบางโอนได้ชมเนาะปลากุมครับนี่
ใส่ไว้ก่อน
นี่เด้อปลาเก็ดหน่อยเนาะปลากุมเกินปลาเก็ดหน่อย
ไข่ออกหมดเลย
แต่ว่าไข่ออกหมดแล้วครับ
มื้อเช้ายังไข่เต็ม
บ่แม่นปลาหลงครับนี่ปลาขึ้นครับเมื่อกี้นี่ นึ่ง
ไข่หมดแล้วเนาะ
สั่น
ไข่หมดแล้ว
ท้องแวบแล้วเนาะ
ไฟเปื้อเว้ย ปวดมัน
นี่ครับ มื้อวานถืกบั้งครับ มื้อนี้ได้ครับ ปลาขึ้นครับมื้อนี้ โอ้ อ้าว สามซีมครับ นี่เคิ่งกะต่า โอ้ ได้อยู่ว่ะ
2 โล
นี่ครับ ธรรมชาติครับ นี่ก็ถือว่าโอเคครับนี่ บาทเดียวครับนี่ ที่ปลามันไหลขึ้นมาเนาะ
เนาะ เทใส่นะ เทเอาไปใส่น้ำ
เอ้า เดี๋ยวผมเท
แช่น้ำมันสิตายบ่วะ
บ่ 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 แช่น้ำไว้
เทดีๆ ดีล่ะ
โอ้ เอาเด้อ
สมมาถ่าแต่เว็นแต่เช้า
โอ้โห
เป็นบาทหนึ่ง
อ่ะ เอา เอ้า เสียงฮอมาแล้วเด้อครับบัดนี้ เป็นหยังเนาะบัดนี้ ฮู้ เสียงฮอมาต่ำแฮง
มารับปลา
เออ โอ้
ปลาขึ้นบ่ได้
โอ้ เมื่อกี้ปลาขึ้นบ่ทันสุดส่ำใด เพอบอนถื่นก่อนนั่น ปลาบ่ทันสุดส่ำใด ยัง อี แต่สุดแต่พอบอนเห็นมันกองกันอยู่นั่นแล้วก็เลยนำ มันกองกันอยู่นั่นแล้ว แต่ว่าปลามันยังเป็นเส้นขึ้นมาอยู่ มา ถอยมา บ่าวยง เดี๋ยวรอคิวต่อไปก่อน จะสั่นใจเย็น มันจะมีคนดูต้นทางให้กันเนาะพุ่น บ่าวสัญญาพาเลาะ แล้วก็มาจัดแหล่เป็นคนคิวต่อไปเนาะ คือหว่านแหนี่ก็เป็นคิว คิวไผคิวมันนี่ครับ ตอนนี้ก็สมกับเวลารอนานครับ ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะ ครับ ตามธรรมชาติ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เว้าหลายอย่าให้ห่างครับ ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณครับ